กำหนดการสำหรับโครงการ บิม Advisor วันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สถานที่ เอ ไอ เอ Capital Center เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา
วัฒนชีวา การดูแลตัวเองแบบอ่อนโยนที่หัวใจคุณต้องการ ในทุกๆวันเราต่างเผชิญทั้งงาน ความเครียด และเวลาที่เดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดพัก บางครั้งร่างกายและหัวใจของเราก็แค่ต้องการการใส่ใจเล็กๆน้อยๆ ที่ช่วยดูแลเราจากภายใน และนี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายคนเริ่มหันมามอง วัฒนชีวา นวัตกรรมจากพืชไทย ห้า ชนิด ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยดูแลสุขภาพของเราอย่างจริงใจ หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนร่างกายได้พักหายใจอีกครั้ง อาการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยกวนใจดูเบาลง ร่างกายเหมือนมีพลังใสๆ แบบที่ไม่ได้รู้สึกมานาน และที่ทำให้หลายคนสบายใจคือ ส่วนผสมทั้งหมดมาจากพืชไทยล้วนๆ ให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ แต่ก่อนจะเริ่มต้น อยากให้รู้ไว้อย่างหนึ่ง ผลลัพธ์ของแต่ละคนอาจแตกต่างกัน และการดูแลตัวเองยังต้องคู่กับการนอนดี การกินดี และการพักใจให้เป็นด้วยนะคะ
วัฒนชีวา เหมาะกับใคร กับคนที่อยากรักตัวเองมากขึ้นอีกนิด อยากคืนความอ่อนวัยให้ร่างกายแบบไม่เร่งรีบ และอยากฟื้นฟูตัวเองด้วยพลังธรรมชาติอย่างละมุนละไม เพราะบางครั้งการดูแลตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำด้วยความรักก็เพียงพอแล้วค่ะ
วัฒนชีวา การดูแลตัวเองแบบอ่อนโยนที่หัวใจคุณต้องการ ในทุกๆวันเราต่างเผชิญทั้งงาน ความเครียด และเวลาที่เดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดพัก บางครั้งร่างกายและหัวใจของเราก็แค่ต้องการการใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยดูแลเราจากภายใน และนี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายคนเริ่มหันมามอง วัฒนชีวา นวัตกรรมจากพืชไทย ห้า ชนิด ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยดูแลสุขภาพของเราอย่างจริงใจ หลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนร่างกายได้พักหายใจอีกครั้ง อาการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยกวนใจดูเบาลง ร่างกายเหมือนมี